But it's too late now. I remember you and me.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP รีวิวสนามครับ วันนี้มาถึงคิวของสนามลำปาง FC เหรอครับ Nong Kra Thing Stadium หรือว่าสนามกีฬากลางจังหวัดลำปางนะครับ โอเคเหมือนเดิมครับ เราก็จะมารีวิวในเรื่องของ detail ของสนามนะที่เขาได้สร้างขึ้นมา และเพจที่ได้สร้างขึ้นมาก็คือเพจเปสเฟสไทยนะครับ ใครสนใจสามารถไปติดต่อสอบถามสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ เขามีหลายสนามเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสนามในไทยลีกเนี่ยมากมาย สามารถไปติดต่อสอบถามก็ได้เลยนะ โอเค ซึ่งสนามแห่งนี้ครับ เป็นสนามรองสุดท้ายแล้วนะ เกือบแล้วครับ สนามสุดท้ายก็คือสนาม 80 ปีของโคราช ซึ่งเร็วๆนี้แหละเราจะได้มารีวิวกัน แต่วันนี้เราจะมารีวิวสนาม Nong Kra Thing ก่อนละครับ มาดูกันว่าเหมือนของจริงขนาดไหนครับสำหรับสนามแห่งนี้ เหมือนเดิมครับ ผมจะมารีวิวตอนที่มีกองเชียร์และผู้ชมอยู่ในสนามก่อนนะ เรารีวิวตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกตอนที่ไม่มีกองเชียร์และผู้ชมกันละเนาะมาสนามแห่งนี้ก็จะเป็นสนามออกแนวสนามกีฬากลางจังหวัดละเนาะก็จะมีในเรื่องของลู่วิ่งล่ะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสแตนฝั่งตรงข้ามสแตนประธานกันก่อนนะครับ สแตนตรงนี้ก็จะไม่มีหลังคาละเนาะ เราก็จะเห็นเด่นชัดในเวลาถ่ายทอดสดละครับ ซึ่งโอ้โหสนามแห่งนี้ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะโอ้โหมาเริ่มกันตรงนี้เลยครับโอ้โหเขาก็ใส่ในเรื่องของป้ายกองเชียร์ hardcore ของทีมลำปางมาด้วยนะครับนี่ครับไล่มาเรื่อยๆครับโอ้โหในเรื่องของป้ายกองเชียร์เขาก็ใส่มาหลายป้ายเลยนะครับโอ้โหชาวลำปางต้องจัดแล้วนะเหมือนจริงมากครับและตรงนี้ครับโอ้โหถือว่า เป็น signature ของสนามแห่งนี้เลยนะเป็นชามตาไก่ครับโอ้โหใบใหญ่ตั้งอยู่ตรงเนี้ยแหละครับโอ้โหเวลาถ่ายทอดสดก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยละครับไล่มาเรื่อยๆละครับก็จะเป็นในเรื่องของป้ายเหมือนกันเนาะโอเค ในส่วนของสแตนตรงนี้ก็ผ่านไปมาไล่มาดูตรงนี้ครับตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของจอ LCD แล้วเนาะแล้วก็มีสปอตไลท์แล้วก็มีสแตนเสริมด้วยนะครับที่เป็นสแตนเหล็กด้านหลังโอ้แล้วก็มีป้าย scoreboard แล้วเนาะมีธงชาติไทยแล้วก็ธงสโมสรโอเคด้านหลังก็จะไม่มีอะไรมากมายแล้วเนาะมาดูสแตนประธานกันบ้างครับสแตนประธานของสนาม Nong Kra Thing ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยโอ้โหถือว่าทำมาเหมือนมากๆแล้วครับอีกหนึ่งสนามเลยโอ้โห งานดีอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นเพจเปสเฟสไทยหรือว่าเพจเปส TPL Editor แล้วเนาะถือว่าเป็น2เจ้าหลักในประเทศไทยเลยแหละที่ทำสนามงานไทยลีกแหละครับที่ผมได้สนับสนุนอยู่ตลอดมาแหละครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับสแตนประธานมาดูหลังประตูฝั่งนี้กันบ้างเขาก็มีป้าย Keep Fighting นะครับโอ้โหป้ายของลำปาง FC ล่ะเนาะโอเค Detail ของสนาม Nong Kra Thing Stadium ในตอนที่มีกองเชียร์และผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ไม่มีกองเชียร์และผู้ชมกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเจาะ detail ทั้งในสนามและนอกสนามกันครับ Let's go ก็ตัดมาตอนที่สนามไม่มีกองเชียร์และผู้ชมล่ะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเจาะ detail กันเนาะเหมือนเดิมล่ะเนาะสนามแห่งนี้ก็จะมีในเรื่องของลู่วิ่งล่ะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสแตนปูนเนาะไล่มาเลยครับ เขาก็จะสลับ texture ของสีที่นั่งระหว่างสีเขียวกับสีน้ำตาลล่ะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู detail ของชามตาไก่กันดีกว่า โอ้โห ถือว่าเป็น signature ของสนามแห่งนี้เลยนะ โอ้โหเขาทำมาเหมือนมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โหถือว่า เป็นสนามที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์ส่วนตัวเหมือนกันนะสนามแห่งเนี้ยซึ่งผมก็ชอบแหละครับ โอเค เขาก็ใส่ในเรื่องของป้ายอุลตร้าลำปางมาด้วยนะครับ โอ้โห ถือว่าก็ใส่ detail มาก็เกือบ 100% น่ะเนาะพูดได้ว่าเกือบ 100% เลยครับค่อนข้างที่จะใส่มาครบแหละครับโอเคสแตนตรงข้ามฝั่งประธานก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะมาดูตรงนี้กันบ้างก็จะเป็นในเรื่องของ detail จอ LCD แล้วก็มีในเรื่องของรั้วล่ะครับโอ้โหทำมาค่อนข้างที่จะเหมือนมากแล้วเนาะโอ้โหชาวลำปางครับว่าอย่างไรเหมือนไหมเดี๋ยวเรามาดูสแตนเสริมตรงนี้กันบ้างเขาก็ใส่มานะครับเนี่ยสแตนเสริมที่เป็นสแตนเหล็กเนี่ยโอ้โหก็ถือว่าใส่มาแล้วก็มีน่าจะเป็นป้ายบอกสกอร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะตรงเนี้ยก็ใส่มาด้วยล่ะครับโอเคตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของธงละครับธงชาติไทยแล้วก็ธงสโมสรลำปางไล่มาครับไล่มาเรื่อยๆก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะเป็นรั้วล่ะครับมาดูในเรื่องของสแตนฝั่งประธานกันบ้างล่ะครับมาเริ่มกันเลยครับก็จะมีในเรื่องของหลังคาล่ะเนาะเป็นปกติของสแตนประธานอยู่แล้วครับต้องมีหลังคาโอเคสนามแห่งนี้ก็จะเป็นสแตนปูนล่ะเนาะมีในเรื่องของการติดเก้าอี้ที่นั่งล่ะครับแล้วดู detail ของลู่วิ่งครับเขาใส่ detail ในเรื่องของการผุพังของลู่วิ่งด้วยนะเหมือนแบบว่าน้ำมันกัดเซาะเหรอเนาะถือว่าโอ้โห detail ขนาดนี้สุดยอดจริงๆนะผมชอบจริงๆไอ้ detail ที่แบบว่าทำ มาให้มันสมจริงอะเนาะแบบมีความเก่าความคลาสสิกของสนามอะไรประมาณเนี่ยซึ่งส่วนตัวผมชอบมากๆครับโอเคไล่มาเรื่อยๆเนาะตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของอุโมงค์แล้วก็มีซุ้ม VAR ให้ผู้ตัดสินด้วยล่ะครับโอ้ถือว่าเหมือนจริงมากๆโอเคไล่ไปเรื่อยๆแล้วมีโอ้โหโซนผู้สื่อข่าวด้วยนะ press zone ล่ะครับโอ้โห แล้วก็เป็นในเรื่องของพิชยาสแตนเหรอเนาะชื่อของผู้สนับสนุนของทีมลำปาง FC โอเคในเรื่องของ detail สแตนฝั่งประธานก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับก็ถือว่าสมจริงมากๆเลยมาดูในเรื่องของหลังโกฝั่งนี้กันบ้างมาเริ่มกันตรงป้ายเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Keep Fighting เนาะเป็นป้ายของลำปาง FC แล้วก็เป็นในเรื่องของ detail รั้วล่ะครับข้างหลังก็จะเป็นในเรื่องของต้นไม้แหละเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นสแตนของทีมเยือนล่ะครับโอ้โหเขาก็ใส่เข้ามาเหมือนจริงมากๆเลยนะโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามที่เก็บ detail มาค่อนข้างที่จะครบล่ะครับโอเคในเรื่องของ detail ในสนามก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปดู สนามในมุมสูงกันบ้างล่ะครับ จะเป็นอย่างไรเหมือนจริงขนาดไหน โอ้โหดูครับ เหมือนไหมเพื่อนๆชาวลำปางว่าอย่างไร สนาม Nong Kra Thing แห่งนี้เหมือนไหมครับ ส่วนตัวผมก็ว่าเหมือนอีกหนึ่งสนามเลยแหละ โอเคครับสำหรับ EP รีวิวสนาม Nong Kra Thing สเตเดียมของลำปาง FC ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ detail ค่อนข้างที่จะสมจริงมากๆครับ โอ้โห โอเค สนามต่อไปเหลือสนามสุดท้ายแล้วครับ ก็คือสนาม 80 พรรษานะ เร็วๆนี้ได้ ชมกันอย่างแน่นอน 100% ละครับสำหรับคอนเทนต์รีวิวสนามในเกม PES 2021 ของช่องของผมก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะเนาะถือว่าตอนนี้ผมมีเกือบครบทุกสนามแล้วจริงๆครับ มันจะทำให้คอนเทนต์ Master League ที่ผมทำอยู่มันจะเหมือนจริงมากๆเลยเนาะแทบจะ 100% เลยล่ะครับสำหรับคอนเทนต์ Master League ของช่องของผมอะเพราะว่าในเรื่องของหน้านักเตะสนาม ผมมาค่อนข้างที่จะซีเรียสนะในการที่ทำคอนเทนต์ให้มันสมจริงที่สุดอะผมซีเรียสมากๆเลยนะ ซึ่งผมก็จะพยายามหาสนามที่เป็นงานไทยลีกมาทำในคอนเทนต์ Master League แล้วก็มารีวิว แล้วก็มาประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆได้รับรู้กันเนี่ยแหละว่ามันมีสนามงานไทยลีกที่สามารถเล่นบนเกม PES 2021 ได้นะ ใครสนใจใครอยากเล่นก็สามารถไปติดต่อได้ที่เพจ PES เฟสไทยเลยนะครับ โอเค สำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละครับ เดี๋ยวเจอกันสนามสุดท้ายนะ 80 พรรษา สวัสดีครับ
And on and on we'll go.